เออหยิบ กระป๋องเบียร์ก่อน
ขึ้นของจ้าพี่น้อง มื้อนี้อันกระดาษหลายกอเด้อมื้อนี้กับกระดาษกับลัง เพราะว่าหมู่บ้านเราไปเอามาเราบ่ลงจากรถเลย วันนี้วันที่ยี่สิบสามจ้า ขึ้นไปขายย่ำเช้าวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสี่ แม่นบ่ล่ะยายการเบิ่งผิดบ่ เมื่อบ้านมันมื้อนี้ว่าวันที่ยี่สิบสาม วันเสาร์ มื้ออื่นยี่สิบสี่วันอาทิตย์ว่ามันแม่นอยู่ ยายหมายขึ้นของเรื่อยๆจ้าขึ้นตั้งโดนแล้วล่ะ ขึ้นกระดับไปเรื่อยๆมันหลายอย่างพี่น้อง กระดับไปให้มันได้หลายๆอย่าง แดดก็แดดคัก มึงดูตอนนี้อัน ห้าโมงครึ่งเลยเด้พี่น้อง อีตะเว้นยังแดงจึงครึงอยู่ยังบ่ลดอยู่ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย จับไปดีเด้อยายหมายเอ้ย ยังฮ้อน อันนี้ท่อฟ้า เขาจะเขียนอันบินมา ท่อฟ้า <laughs> โอ้ย ช่วงเดียวลากมาพี่น้องหืม <laughs> เดี๋ยวยายการนี่ซอยเอาขึ้นกัน โอ้ขึ้นลูกนึงแล้วพี่น้อง ถุงใหญ่ ขึ้นไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวโก้ลูกใหญ่ขึ้นอีกลูกนึง ยังอีกลูกบอลลูกไงลูก <laughs> พี่หมายเอาคืนนึงนะหลอด <laughs> โกมาอีกแล้วเลยยังอีกลูกบอลลูกไงลูกนึง เอ้ย โกจังไหน เจ้าขึ้นไปยัง ถอยรถมาเอาบ่ ถอยรถมาเตะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือสิกะลาวแท้ พอเว้ย <laughs> เอาไหว หนัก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  ยักสิเอาให้มันได้อีกอยู่เอา เอา บอกแล้ว <laughs> รอด เอาไหม ตะกร้าก็เอาไปขายน้ำจักหน่อยพี่น้อง ตั้งไว้หลายมือว่ามีคนมาซื้อ เดี๋ยวของมันสิลงก่อน ยังอีกถุงหนึ่งไว้มองโบโบนี่ค่ะเต็มรถพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อพี่น้องจ้าลุงหมายไปขายของแหละมีแต่กระดาษเด้พี่น้องวันนี้ กระดาษเครื่องขั้นรถ เบิ่งมันสิได้จักบาท เอากระดาษมาเพิ่นบ่ได้บ่ได้ลงรถ แต่แล้วแต่ได้เล็กๆน้อยๆเติมกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ ไปแล้วยายหมายไปขายของแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนยายหมายกลับมาเด้อพี่น้องจ๋า แดดร้อนครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ยายหมายไปขายของมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์วันที่สิบยี่สิบสี่ เมื่อวานขึ้นของไว้ที่ยี่สิบสาม ยามมื้อแลง ยายหมายไปขายของมาแล้วมื้อนี้วันอาทิตย์ มาแล้วรถปิวมาเลย โอ้ยลืมเอาปลาเค็มออกตากให้เพิ่น ฮ้อน <laughs> มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง ยายหมายโทรมาบอกก่อนหน้านี้แล้วล่ะจ้าว่าเขาบ่ซื้ออั่นทองแดงเผาแล้ว มันเป็นอิหยังเขาเจ้าคือบ่ซื้อทองแดงเผา
ทำสองบินวันนี้
ฮะ
ก็ทำให้สองบิน
เฮ็ดมาสองบิล
นี่ มันเป็นกระดาษไม่พอก็ทำสองบิน
โอ้
แปดพันกับสามพัน มารวมนี่
มื้อนี้เขาเฮ็ดมาสองบิล เขาเขียนกระดาษบ่พอพี่น้อง นี่เด้อวันที่ยี่สิบสี่นี่เดือนสี่นี่
ยี่สิบสี่
อืม ใบนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่เด้อ อันนี้ก็ยี่สิบสี่เดือนสี่ ลายมือคนเดียวกันเด้อ ใบนี้ได้แปดพันห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท ใบนี้ได้สามพันสี่ร้อยสามสิบห้าบาท
รวมนี่
ของมันบ่หลายจ้ะมีแต่กระดาษเนาะจ้ะ กระดาษเครื่องคันรถได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้บวกแล้ว เนี่ย บวกแล้วได้เท่านี้ ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กระดาษมันเครื่องคันรถนู่น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องป้องปายจ้า